สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาแบ่งปันความรู้ วิธีทำที่ดัดห่วงครับผม วิธีทำ ที่ดัดห่วง ทองเหลืองบ่ให้ เหล็กดัดมัน มันอ่าครับผมบ่ให้มันอ่าหรือว่าบ่ให้มันง้าง นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวสิพามาชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มชม เนี่ย วิธีทำกันเลยครับผม โดยปกติแล้ววิธีนี่ฮะทำที่ดัดก็สิเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมสิมาดัดแปลงแบบใหม่ให้ได้ชม เพื่อเวลาเราดัดห่วงทองเหลืองไก่นี่ฮะเหล็กนี่ นี่สิบ่ได้ง้างแล้วก็สิได้มีขนาดเท่ากันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมวิธีทำกันเลยครับผมนี่ฮะวิธีก็ง่ายๆของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่นี่ฮะ เฮ็ดอยู่ก็อยาก นี่ฮะ มีเวลาว่างก็ลองเฮ็ดใส่เบิ่งกับผมง่ายกับผมง่าย คล้องเข้าไปกับผมสลับกันเนี่ยสลับ สลับขึ้นไปเรื่อยๆกับผมจนให้ได้ ขนาดตามที่ต้องการครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมกัน นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอามาพันข้างนอกนะครับผมก็เข้าใจบ่ยากหรอกครับผมพันตามที่ผมบอกครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม นี่ฮะพันได้ขนาดตามที่ต้องการแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวสิม้วนไปเก็บข้างล่างครับผม เอามาลองตรงกลางอีกที่หนึ่งครับผมนี่ฮะมาลองตรงกลางอีกที่หนึ่ง ตัวนี้ก็ชมรายละเอียดพอคร่าวๆไปก่อนครับผมเดี๋ยวสิมา อธิบาย ตอนดัด ให้ได้เบิ่งได้เห็นกันครับผมนี่ฮะพันเข้าไปอีกรอบครับผม ขนาด ขนาดความยาวนี่ฮะของเหล็กตัวนี้เป็น ดอกสว่านครับผมดอกสว่าน กับประมาณตะปูสามอ้วน ประมาณสองเส้นครับผม นี่ฮะประมาณสองเส้นอ่า ส่วนด้ายนี่ฮะ เสือกที่เขาสิมัดนี่ให้อยู่ตรงกลางครับผม ตัวนี้ก็ มีประโยชน์ครับผมเดี๋ยวสิมันสิค้ำห่วงทองเหลืองเวลาเราดัด เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ได้ชมอีกทีหนึ่งสำหรับท่านที่ อยากลองเฮ็ดครับผมนี่ฮะ นี่ตัวนี้เผื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวนี่ฮะผมสิพันให้เบิ่งสองสามรอบ อ่ะเดี๋ยวผมสิมา หยุดวิดีโอเรามาถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาในการเบิ่งในการเฮ็ดมันก็สิง่ายครับผม ความชัดก็ อ่ะครับผม อ่าครับพันได้ขนาดระดับที่ต้องการแล้ว นี่ครับผมมันก็จะเป็นสันครับ ส่วนตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวรองทองเหลืองเวลาเราดัด มันสิง่ายกับผม อ่ะเดี๋ยวสิพา ไปชมกันไปตามขั้นตอนเรื่อยๆครับผมแต่ว่าตัวนี้รวมดัดตัดตอนให้มันเบิ่งเร็วขึ้นครับผม ให้เบิ่งเร็วขึ้น เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวสิมาดัดแล้วก็อธิบายให้ได้ชมครับผม อ่ะตัวนี้มัดแล้วก็หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็เฮาก็หยอดกาวห่อนไปเลยครับผม หยอดกาวห่อนเพื่อให้มันแข็งมันสิได้ยึดนี่ฮะเสือกตัวนี้เลยครับผมสิยึด นี่ฮะเหล็ก เหล็กบ่ให้มันบิดมันโยกครับผมเพราะว่าเวลาเฮาดัดมาเฮาก็สิได้ห่วง ขนาดที่เท่ากันทุกตัวครับผมอ่า เดี๋ยวขออนุญาต หยอดกาวแป๊บนึงครับผม หยอดกาวนี่หยอดให้เต็มให้ทั่วเลยนะครับผม นี่ครับ ให้เสือกมันนี่ เนี่ยหยอดให้เต็มให้ทั่ว นี่ฮะมันสิได้แข็งครับผมแข็งตัว คือเสือกที่ เนี่ยที่พันอยู่นี่เลยครับที่เป็นตัว ตัวยืดให้แข็งครับผม แต่ว่าเนี่ย บ่ค่อยชัดปานใดครับผมก็ อ่าก็ชมกันพอคร่าวๆครับหรือว่ามีหยังก็โทรเข้ามาคุยมาสอบถามครับถ้าเวลาเห็นแล้ว นี่ฮะยังบ่เข้าใจก็ บ่ต้องเกรงใจครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้ นี่ครับ แล้วก็ตัดออกครับผมเสือก อ่าสิได้เวลา มาดัดให้เบิ่งครับผม นี่ฮะ เวลาเห็ดไม้ดัดแล้วนี่ครับ ตอนนี้หันหน้าเข้ามานี่ก็ ตัดออกครับผมนี่ฮะตัดออก มันสิได้ระดับลงมาเวลาเขาดัดห่วงมันก็สิลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวสิอธิบายแล้วก็สิดัดให้เบิ่งครับผม ก็สิเป็นคลิปวิดีโอที่รวบรัดตัดตอน เร็วแน่เด้อครับผมเพราะว่า เนี่ย เนี่ยสิได้เข้าใจง่ายๆได้เบิ่งกันเร็วๆครับผม เนี่ยเห็นบ่ครับนี่ห่วง ก้นห่วงทองเหลืองตัวนี้มันสิมาอยู่ในสัน สันเสือกนี่ครับผม นี่ฮะ นี่สิมาสิมาลองอยู่ตรงนี้ครับผม ลองเห็นเบิ่งก็สิเข้าใจครับก็ง่ายๆก็เป็น เนี่ยเทคนิคของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับผมนี่ฮะเวลาเฮาดัดมันสิง่ายครับผมมันสิโยกมันสิหมุนง่าย นี่ครับ ทุกอย่างก็บ่แตกต่างกันกับผมแต่ว่า เฮาดัดมาแล้วเฮาสิได้ห่วงที่เท่ากันทุกตัวครับผมเพราะว่า นี่ฮะ ตะปู ฝั่งขวามือที่มันน้อยกว่ามันก็สิบ่โยกซ้ายโยกขวาครับผม นี่ครับมันก็ดัดเข้าไป นี่ครับ ทุกอย่างก็สิออกมาได้เหมือนกันทุกตัวครับผม ตัวนี้ก็เป็น เทคนิคเวลาเราไปดัดเบอร์สิบหก เบอร์สิบเจ็ดครับผมเป็นลวดเบอร์ใหญ่ เราก็ต้องดัดไว้ นี่ครับก็ เป็น เทคนิคง่ายๆครับผม อ่ะสำหรับท่านที่ อยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดใส่ได้ครับผมลองเฮ็ดเบิ่งครับผม บางที่ถ้าเฮาบ่พันเสือกเฮาไปดัดเบอร์สิบหก นี่ฮะตะปูฝั่งขวามือก็สิโยก มันก็โยกซ้ายโยกขวาบิดเฮ็ดให้ห่วงบ่เสมอกันครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นห่วงนกครับผมตัวนี้เป็นห่วงนก แต่ท่านที่สำหรับที่ใส่ดัดห่วง เบอร์สิบหกนี่มีปัญหาแน่นอนครับผมในการดัด นี่ฮะ ถ้าฮะเนี่ย เทคนิคถ้ามัดแบบผมมันก็สิ แต่วิดีโอก็บ่ค่อยชัดครับผม อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวอธิบาย นี่ฮะจาก ปลายทองเหลืองขึ้นมาข้างบนนี่เป็น เสือกหนึ่งรอบด้วยครับผมหนึ่งรอบ ส่วนจากเนี่ยปลายทองเหลืองขึ้นมานี่เป็นสองรอบครับผม เพื่อตัวนี้มันจะได้ล่อง นี่ฮะล่องกลห่วงครับผมเดี๋ยวสิพามาชมอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ พอมันล่องกลปุ๊บมันจะเข้าเข้าล็อกพอดีครับผมมันจะเข้าล็อก นี่ฮะ มันจะเข้าล็อกมันก็สิดัดง่ายครับผมสำหรับท่านที่อยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับผมลองเบิ่ง ก็เป็น นี่ฮะเทคนิคของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับผมที่ ทำที่ดัดห่วงทองเหลือง ก็เป็นสไตล์ของผมเองก็เฮ็ดมาโดนหลายปีแล้วครับผมก็ นี่ฮะก็ถือโอกาสมารีวิวเฮ็ดให้ได้เบิ่งครับผมนี่ครับ อ่ะเบิ่งกันชัดแน่บ่ชัดแน่ก็ เบิ่งไปก่อนครับผมเดี๋ยวอีกคลิปหลังก็เดี๋ยวสิมา เฮ็ดให้ได้เบิ่งกันอีกครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อ่าเดี๋ยวขอฝากอีก นี่ฮะ หนึ่งรายการครับผมตัวนี้ก็เป็นห่วงเบอร์สิบหก ตัวละหนึ่งบาทครับผมถ้าสำหรับ ท่านที่อยาก ใส่ง่ายใส่ไวก็ ห่วงทองเหลืองตัวละหนึ่งบาทครับผมตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ น่าจะหมื่นกว่าตัวครับผม นี่ฮะ ก็เป็นห่วงไก่ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมหรือว่าท่านที่หาเฮ็ด อยากลองเฮ็ดแบบค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์บ่เข้าใจก็โทรเข้ามาสอบถามกับผมเดี๋ยวคลิปที่สอง เดี๋ยวผมจัดแต่งแล้วเดี๋ยวผมสิมา ถ่ายวิดีโอลงคลิปอธิบายให้ได้เบิ่งวิธีการดัดครับผม เนี่ย ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ